สุกี้
จัดแจงที่สวยงามมากเลยอ่ะ
นี่หมูนุ่มค่ะไปดิ ยั่วๆใจทานแบบอัดแท่งอ่ะสุกี้แบบเผ็ดผงมาลาเขานิดนึง
ครับ
ซีฟู้ดข้นๆเลยเนาะ
นี่เลยส้มตำไปครัวเอียง
โอ้
ครับยามแลงวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะครับโอ้โหประมาณกี่โมงเอ่ยใกล้ห้าโมงเย็นแล้วนะครับ พอดีว่าอยากกินอะไรปิ้งย่างอีกแล้วทักทายคุณเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้ายามเย็นวันนี้เราอยากกินหมูกระทะไปได้กินมื้อแล้วนะ
ครับ
Beerทริปเนาะ
ครับ
เฮามาร้านดังร้านที่แบบเปิ้นว่าร้านนี้เด็ดในจังหวัดลำพูนอีกร้านหนึ่งนะเจ้าเปิ้นจะอยู่โซนเปิ้นจื่อหลักกิโล หมูจุ่มหมูกระทะเจ้า Beerทริปอยู่ตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเลยเจ้า
ว้าว
จะเลยตลาดจตุจักรมานิดนึงเนาะ Beerทริปเนาะประมาณหนึ่งกิโลนะคะร้านอยู่ฝั่งเดียวกับตลาดจตุจักรลำพูนเลยนะ Beerทริปนะ
ครับ
มีทั้งหมูจุ่มหมูกระทะเนาะแล้วก็เหมือนว่าเปิ้นต้องสั่งตามบิลนะคะมีลูกค้ามานั่งรอแล้วนะเจ้า Beerทริป
โอ้โห
เรามาทดสอบความอร่อยกันตีต่างจังหวัดเจ้าจังหวัดใกล้เคียงเพื่อนบ้านเจียงใหม่ของเราเนาะ
ก็พอดีว่าเปิดห้าโมงนะตอนนี้ต้องรอประมาณสักสิบสิบห้านาทีแล้วกัน
ได้ค่ะมีลูกค้ามานั่งรอประมาณสองโต๊ะละเจ้า
ครับ โอ้โหแสดงว่าน่าจะ
น่าจะลำค่ะ
น่าจะอร่อยนะครับลองดูเนาะ ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับโอ้โหเริ่มมีลูกค้ามานั่งรอแล้วนะครับแสดงว่าน่าจะไม่ธรรมดานะครับ
จะได้นะกำลังเอาน้ำซุปเอ๋มาวางไปทิพย์
โอ้โห
หิวจังเลยวันนี้อยากกินหมูกระทะนะซื่อ
ครับลองดูลองดูครับ หลักกิโลหมูจุ่มหมูกระทะนะครับนี่ป้ายก็ตามนี้เลย หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับเบอร์โทรตามนี้ อ่ะก็มานั่งจองโต๊ะก่อนนะครับนั่งใกล้ๆกับส้มตำตรงนี้เลยน่าจะตำเองหรือเปล่านะ <laughs> ไม่แน่ใจ
เจ้า
ครับ
นี่ราคาบุฟเฟ่ต์ไปที่ฝั่งโน้นค่ะ
อ๋อตามป้ายนะครับ ราคาบุฟเฟ่ท่านละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ
โซน
ส้มตำครับ
ของแก้มๆนะคะของกินของหวานของส้มตำแต่โซนหมูโซนอย่างนั้นสั่งตามบิลเจ้าไปที่
อ๋อต้องสั่งตามบิน
เจ้าติ๊กตามบิลแบบเปิ้นจะมามีวางไว้นะก็สะอาดสะอาดนี่เนาะกันแมลงวันนะไปทิพย์เนาะ
อ๋อ โอ้ โอเคแล้วเนี่ย
ที่สำคัญเขาหันต้นบะกอกก็
โอ้
ประกอบที่เขามากอ่ะที่
ครับ
มีส้มตำมีของหวานมีไหม รวมมิตร
ส้มตำของหวานนะครับ
มาม่านี่เป็นไฟ
โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วแบบอยากกินอะไรเย็นๆเลยนะ
นี่
<laughs> กับแก้ม
นี่ไปที่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้ม ซีฟู้ดกับเอ่อ
นี่กระลอกกระลอก
น้ำจิ้มหมูกระทะเนาะ
นี่ดูดูที่โอ้โห
โอ้โห
คนเนี้ย
โอ้หนืดๆเลยอ่ะครับ โอ้กลิ่นแต่จมูกแล้วครับ
โอ้ สองสามน้ำจิ้ม นี่อันนี้จะเป็น สุกี้ แบบพิเศษนะเนี่ย
อืม
ดูสีสันนะน่าจะทำเองนะคะน้ำจิ้มทำเองแล้วก็
ครับ
มีหมาลา อืมแซ่บๆเผ็ดน้อยก็มีนะจ๊ะ จัดไปเอาผัก
แต่สไตล์เราเนี่ยต้องสุกี้เนาะ
สุกี้แล้วก็สามสามรสมาชิมนะ
ครับ แล้วก็มีสลัดผักสดนี่
<laughs> ผักเอาได้เลย
อ่ะเรายังจัดผักมาแล้วครับมีเห็ดด้วยอ่ะ ออรินจิเห็ดเข็มทอง อ่ะสรุปเอาน้ำจิ้มอะไรบ้างครับ
นี่
อ๋อ
สุกี้กับสามรสเจ้า
สุกี้สามรสนะครับ
นี่เมนูก็สั่งตามนี้เลยนะพี่ทิพย์
ก็จะมีโต๊ะชัดเจนนะครับเราเลือกโต๊ะหนึ่งเลยครับ
number one number one โอ้แต่น้ำนี่แยกจ่ายนะคะ
อ๋อแยกจ่าย ท่านละหนึ่งห้าเก้าแล้วก็น้ำนี่แยกจ่ายเนาะ
ค่ะ
อ่ะก็ลองดูรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน่าจะโอเคเลยลูกค้าก็มากันโอ้สี่ห้าโต๊ะแล้วเนี่ยมารอครับ
ลองลอง แสดงว่าเด็ดจริงนะมีแบบถาดใหญ่ถาดกลาง
ครับ
ถาดเล็กตัวนำไปที่
ครับ
อันนี้จะน่าจะผสมกัน
อืม
เราก็สั่งมาอย่างละ หน่อยเนาะ
ครับ อ่ะสั่งเรียบร้อยก็มาเสียบเตรียมตรงนี้นะครับโอ้โห ครับตามนี้รอคิวแป๊บหนึ่งครับ เออสังเกตว่าร้านจะใช้เตาถ่านนะครับ เตาถ่านนี่ผมว่าย่าง หมูนี่อร่อยมากๆนะครับ
ร้อน
เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยปกติร้านทั่วไปก็จะเป็นแก๊สนะครับ
ส่วนมากเป็นแก๊สแล้วเนาะ
ครับ
แต่ละนี่ยังเป็นเตาถ่านอยู่ น้ำซุปเตรียมแล้ว
อ่ะช่วงตอนรอ
เปิ้น จะเอาเต่ามาพร้อมหมูนะคะมาอันมันจะไหม้เนาะ
ก็ถือว่าแปลกไปอีกแบบนะปกติเราจะหยิบเองนะนี่พนักงานก็เอามาให้เราชุดๆเนาะครับ
สั่งเป็นชุดๆสั่งทีละนิดแบบกลางแล้วก็แบบเยอะนะคะ
ครับ
เราสั่งไป อย่างที่เราชอบเนาะ มันก็จะเสิร์ฟเป็นถาดเลยนะ
เออก็โอเคนะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เพราะถ้าร้าน สะอาดสะอ้านค่ะ
โอ้โหมาแล้วครับ กระทะของเรานะพร้อมกับมันหมูไม่ให้หมูติดกระทะแล้วก็เซตของเราโอ้จัดจัดแจงได้สวยงามมากเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้เราสั่งแบบเล็กแบบกลางนะคะเพิ่นก็จะเอามาเป็นยอมๆนะพี่ทิพย์เนาะนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่
โอ้สวยงามเลยนะเนี่ย
เอามาในถาดเดียวเลย
เดี๋ยวถ้าไม่อิ่มก็
โอ้
สั่งเพิ่มนะครับ
สามชั้นดีมาก
ครับ
นี่หมูนุ่มค่ะพี่ทิพย์
อ่ะ
ก็จะมีปูอัดเนาะแล้วก็ราดซอสหอยนิดหน่อยหมึกดองนะคะ ไส้กรอกเต้าหู้ป่าโอ้
มียกก็มี
เส้นมียก
ครับ โน่นแล้วก็ข้างหลังก็กำลังตำส้มตำเดี๋ยว
ส่งไปก่อนเด้อขอกินเมนูหลักก่อน
กินเมนูหลักก่อนเดี๋ยวคงยังมาโชว์ฝีมือในการตำส้มส้มตำเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับ
น้ำมันไหลละ
ครับ โอ้ท้องลงแล้วครับอ่ะใส่น้ำซุปก่อน
หิวแล้ว
โอ้โห วันนี้เย็นๆอยากกินอะไรประมาณนี้นะครับ
อันนี้ห่างจากในตัวเมืองบักไก่นะไปที่เผาครับมาจาก อ่าแถวแถวบิ๊กซี เอ็กตานะคะ ขับมาประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นาทีเองแยกสามเด็กอะ มาถึงร้านนี้นะคะประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นาทีเองนะคะมาบักไก่
ปักหมุดถึงเนาะ
ปักหมุด จี พี เอส ถึงค่ะใกล้ๆเลย นี่ไปที่
โอ้ดูสามชั้น
สามชั้นอย่างดี
อ่ะกระทะเราร้อนแล้วนะครับจัดไป
ต้อง เน้นสามชั้นก่อนเนาะ
ครับ อืมโอ้ร้านเขาทำดีนะเนี่ย
โรยหน้าต้นหอมไปที่น่ากินมาก
ครับ
บางๆ
กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้วนะครับ
ใส่สามชั้น ต้องมานะนี่เขาใช้หมูอย่างดีเลย
ครับ
โอ้มาเคยมานะคะร้านนี้
ครั้งแรกนะครับ
มันแน่ใจมันเปิดมากี่ปีแล้วเนาะ เพราะว่าเห็นรีวิวลำพูนว่าเป็นว่าเด็ด สามชั้นก่อนละกัน
อื้อหือบางๆเลย
จุ่มๆ อันนี้เนาะจุ่มๆเนาะ หมึกเนาะไปทิมเนาะลงไปเลย
ไม่อิ่มสั่งเพิ่มนะครับ
สั่งเพิ่มมีไข่กินอย่างละน้อยก็สั่งเล็กๆมาเพื่อก็จะมารวมกันในถาดเลยค่ะพี่ทิพย์
ครับ
นี่ อือหือ ยั่วๆยามเย็นไปทิพย์
ครับ
ผัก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  ผัก กำปืน ขึ้นช่ายนี่ อืม จบจบ รอสุก เอาละจ้าทานร้อนรุนแรง
อื้อหือ
โอ้แต่ทานนี่พอดีพอดีนะ
ครับ
หอมไหม ตั้งใจทานแบบอัดแท่งอ่ะไปที่ มันจะไหม้กำลังดีน่ะ หมูจะบ่ไหม้เกินไป
เจอความหอมของเตาถ่านนะครับ
แมน เน้นน้ำจิ้มไม่เน้นหมูหมัก สังเกตจะเป็นหมูแบบปัจเจหมักนะ
ครับ
แค่โรยแค่ราดด้วยซอสหอยบะไดสีสัน น้ำจิ้มต้องเด็ดจริงอ่ะ
โอ้โหหมูสุกแล้วคุณลูกเอี้ยงครับ
ดัดไฟอันนี้นะเหลืองๆเลยพี่
เตาถ่านนี่คือหมูจะค่อยๆสุกนะครับ
โอ้เตาทานนี่เขาทานอันนี้แบบเผ็ดนะคะ
อือหือ ครับ
แบบสุกี้แบบเผ็ด
อื้อหือ
น้ำจิ้มดีมาก
ครับ
น้ำจิ้มแบบ ดูที่ แบบเหมือนที่ไหนเนาะ
ครับอืม
รสชาติเผ็ดๆหวานนิดๆกลมกล่อมเปรี้ยวนิด
กินกับผักนะครับ
ๆหมูมันต้องมักเน้นน้ำจิ้ม อืมอืมอืม ยั่วๆอันนี้แบบบะเผ็ดเจ้า
ครับ
ใครมามากเผ็ดก็มีน้ำจิ้มนะจ๊ะ ติงติงติง
อือหือ ยั่วยั่วยั่วครับ
อืม
มาตามรอยกันได้นะ
จะซีก่อนน้ำจิ้มล้ำ มาลามาลา
ลองแบบหมาล่าดู
มาลา
ลองให้ครบ
ทุกน้ำจิ้มทุกแบบ มันน่าจะผสมผงมาลาเข้านิดนึง
ครับ
อืม
เป็นไงเอ่ย
มาลาเบาๆอร่อยเหมือนกัน ไม่กินมาลาเบาๆอ่า
อ่าลองซีฟู้ดซีฟู้ดครับ
ซีฟู้ด อืมสามชั้นดีมากไปที่ ซีฟู้ดข้นๆเลยเนาะ
ครับ
อืม
อือหือ
เผ็ดเปรี้ยวหวานกลมกล่อมอืม น้ำจิ้มเด็ดทุกแบบ
ส่วนตัวชอบแบบไหนครับ
แบบ ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยพอๆกัน
รสชาตินัวละผมต้องมาลอง
ครับ
ดูว่าไปทิพย์จะจูหรือเปล่าต้องมาลองเอง
ได้เลย
น้องไปทิพย์เนาะ
ครับ
เด็ดนี่แนะนำ สุกี้แบบ เผ็ด
อืม
อื
ว้าว
ม น้ำจิ้มดี
หมูฝั่ง Beerทริปสุกแล้วก็จัดไปนะครับ อันนี้แบบเผ็ดเนาะ
เหลืองเหลือง สุกี้เผ็ดแต่ก็แบบแบบเผ็ดมากนะ
ครับ
กลมกล่อม นัวนัว
ยังไงครับเข้าปากเลยกิน
บอกมาถูกมันล้ำ เนาะ มาเหมือนที่ไหนเนาะ <laughs> น้ำจิ้มคือเด็ด
อร่อยครับอร่อย
หมูมันต้องมาอย่างเยอะเลยจบที่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มผ่านเนาะ
อืม อันจิ้มมาลาดูมาล่าเบาๆ
อ๋อได้ได้
มันเอามาลาใส่นิดนึงก็จะได้กลิ่นมาลา
ชิมแบบมาล่านะครับ
ละมุนละมุน
มาล่ามาล่า มาล่าเป็นทยอยอร่อยนะ
แมน ร้านเพิ่นทำอยู่หน้าบ้านนะฮักเนาะเพิ่นทำทุกกระจกแล้วก็รับออเดอร์เพิ่นทำอาหารในหลังบ้านมาเสิร์ฟ
เอา
โอ้
อ่ะขอชิมแบบซีฟู้ดหน่อย
มึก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 อ๋ออยากจิ้มอ่ะ อืม
ซีฟู้ดซีฟู้ด หมูกรอบเลย
ข้นขนาดเนอะซีฟู้ดพวกนี้นะมันธรรมดาเนอะ แต่บะเผ็ดมากนะแต่ละแต่น้ำจิ้มแต่ละอย่างนี่พอดี บะเผ็ดโดด
อืม
ซีฟู้ดเด็ดเนาะ <laughs> น้ำจิ้ม
ลงตัวทุกอย่าง มาล่าซุกี้ ซีฟู้ด อร่อยแบบคนละแบบพอๆกันเลย
แค่เลือกหมูแบบอย่างดีมาจิ้มจบเลยค่ะ
ใช่ ไปกินด้วยกัน
ที่สำคัญเตาถ่านหอมๆเลย อือหืออันนี้เราเอาหมูนุ่มลงไปละ
เสร็จแล้ว
นี่เลย ยั่ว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 ยามเย็น ร้านเปิดห้าโมงนะคะ ถึงประมาณสี่ทุ่ม แวะมาได้เจ้าบ่ผิดหวังเนาะ
ครับ
คนเชียงใหม่มากินลำพูน ใกล้ๆนี่เอง อืม
มาผลไม้ก็มาครับ
เสิร์ฟไปก่อนเราจ้ะ
ครับ
แค่เลี่ยนแค่เลี่ยน สะอาดสะอ้านมากร้านนี้นะเพื่อนไม่ได้จ้างมารีวิวนะพี่ทิพย์นะ
ครับเราอยากกินนะ
เราอยากกินร้านเด็ดนะ นี่ มาจ้ะมาจ้ะ ยั่วยั่ว อืม เฮ้ย อืม น้ำซุปเป็นไงบ้าง
ครับ ฟิน
น้ำซุปกลมกล่อม สกกำจะไปตับส้มเจ้า เนาะไปทิพย์เนาะ
จัดไป
เพราะเหมือนเน้น option มากเนาะ เน้นย่างเน้นหมู อืม สุกี้เนาะน้ำน้ำสุกี้แบบเผ็ด เผ็ด รอหมูนุ่มสุก หมูนุ่ม หมูหมัก ว้าว หมูหมัก ชนะเลิศ
เนาะ
อืมหมูหมักกลมกล่อมมาก อืมหมูหมักลงตัวแบบดีมากเลย
ครับ
ไปสุกไปสุกให้พี่ทิพย์ชิม หมูหมักแบบ สุดยอดหอมงาอืม อ่ะให้ชิมหมูหมัก หมูหมักเริ่มนำสามจานแล้วเนอะเพิ่มมีรสชาติ หมักกลมกล่อมนุ่ม หมูนุ่ม หมูหมักดีมาก เนาะ นุ่ม หอม โดนเตาถ่านฮ้อนๆมีงาโรย หมักลงตั๋วบะเค็ม มีความนัวๆเนาะพี่เนาะ
หมูหมักมาดีครับ
หมูหมักมาดี อ่ะไปทิพย์
มาของเนี่ยขอโชว์สเต็ปการตำส้มตำสักหน่อยนึงนะครับ
ตำบักฮุง
ครับ
เอาพอดีพอดีนะ
ครับ
กินไปเสี่ยง โอ้โอเคเลยนะพี่ทิพย์เนาะ
ครับ
ให้สิบเลยนะเนี่ย อันนี้บัดได้โม่ต้องมาลอง
<laughs>
ถูกใจเขา ราคาน่าฮักแล้วก็โอเคเลยอะวัตถุดิบต่างๆไข่ใส่หมูปิ้งนี่มาเลยหมูกระทะ ถ้าสาย option กับแกล้มเยอะๆนี่ปัจจัยแนวนะคะ
ครับ
นี่พี่ทิพย์นี่
แต่ แต่สำหรับเราผ่านนะแบบนี้ครับ ส้มตำไป ครัวคุณเอียง
โอ
ค้รับ
ยัวๆอืมมันจะตำแน่นอนแล้วนะ มือหนักไปหน่อย แต่ เด็ด โอเค เหลือของหวานรวมมิตรนะพี่ทิพย์นะ
ครับ
ปลาร้าหนัว
อ่ะสั่งเพิ่มกันมาอีกนะครับไม่หยุดยั้งนะครับ
นี่ตบท้ายรวมมิตรเย็นๆเจ้าโอ้ อิ่มอร่อยจุกๆลองมากินกันได้นะเจ้า หลักกิโลหมูกระทะหมูจุ่มลำพูนเจ้า ปิดท้ายด้วยรวมมิตร
ครับ
ต้องมาลอง สิบคะแนนมาครับเด็ดจริงนะพี่ยูเนาะ
ครับ ครับ เผลอแป๊บเดียวคนแน่นร้านเลยครับดูโอ้โห
อร่อยจริงเลยที่รวมเครื่องดื่มของเราสองคนเสี่ยงสี่ร้อยสามบาทเจ้า
ครับ ครับ